สวัสดีครับพี่ๆวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับเต้เพชรยนต์นะฮะและหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกับคันนี้แล้วนะครับเหมือนจะเห็นไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมนะครับคลิปก่อนผมลงไปเนี่ยลูกค้าติดต่อมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่ทันเนื่องจากว่าติดจองไปก่อนวันนี้หลุดจองมาแล้วนะครับสำหรับ Honda Accord G9 คันนี้ใครที่รออยู่นะครับตอนนี้หลุดจองแล้วรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างนะครับตรงนี้ได้เลยคิวของท่านมาถึงแล้วนะฮะหลุดจองนะครับคันนี้ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมกัน อีกนิดนึงนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้ Honda ใครที่มองหา Honda มือ 2 เกรด A นะครับโครงสร้างไม่ต้องพูดถึงผมรับประกันให้ทุกส่วนนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะเดี๋ยวผมมี Honda นะครับมาอัปเดตให้ได้รับชมกันทุกวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีโลโก้ Honda เดี๋ยวผมจับมารีวิวทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กับ Honda Accord นะครับ 2.0 EL นะครับคันนี้เป็น G9 โฉมแรก นะครับ G9 โฉมแรกราคาเนี่ยเคยแจ้งไปแล้วที่คลิปเก่าใครดูคลิปเก่าไปแล้วโทรมาจองอย่างเดียวพอสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมมาดูนะครับคันนี้ Accord 2.0 EL ปี 2013 นะครับเลขไมล์ 150,000 ราคาคันนี้เนี่ย 399,000 นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับอยู่ที่เครดิตของคุณลูกค้านะครับเพราะว่าเรทดอกเบี้ยก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 ใครมองหารถ Accord ไว้ใช้งานมีคันเดียวนะครับติดต่อเข้ามาด่วนๆเลยนะครับบอดี้รอบคันน่าจะเห็นไปแล้วกับคลิปก่อนเดี๋ยวพาดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน บอดี้เนี่ยสวยมากนะครับบอดี้สวยมาก ทรงผู้บริหารแบบนี้นะครับผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทพี่ๆนะครับด้านหลังมีน้ำขออภัยด้วยเมื่อคืนฝนตกค่อนข้างหนักทะเบียน 9099 นะครับ ผมลงคลิปที่แล้วไปเนี่ยโอ้โหลูกค้าติดต่อกันมาสนั่นหวั่นไหวมากนะครับแต่ว่าตอนนั้นติดจองเนาะก็เลยไม่ได้มีใครมาจับมาจองกันต่อไปนะครับลูกค้าผมก็เลยไปหมดเลยนะฮะเพราะว่าตอนนั้นมีอยู่2คันติดจองทั้งหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวดับเครื่องไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพาดูรายละเอียดคันนี้น่าสนใจมากๆ 399,000 กับ Honda Accord 2.0 EL นะครับหน้าตาเนี่ยยังร่วมสมัยอยู่เลยนะครับถือว่าน่าใช้งานมาดูด้านหน้ากันหน่อยสำหรับ 2.0 EL G9 โฉมแรกได้อะไรบ้างนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ที่เป็น LED มาให้นะครับภายในโคมเนี่ยรมดำมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับแต่ว่าจะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะสำหรับไฟตัดหมอกนะครับ G9 โฉมแรกแล้วก็ดีไซน์กระจังหน้าก็สวยงามนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้ นะฮะรถบอดี้สีขาวมีเสน่ห์มากๆมาดูในส่วนของตัวล้อกันหน่อยดีกว่านะครับล้อเดิมโรงงานนะครับพี่ๆล้อเดิมโรงงานแบบนี้ นะฮะยางเนี่ยรัดมาเป็นมิชลินนะครับปี 2000 น่าจะ 23 นะยางพร้อมใช้เดี๋ยวผมเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะครับ แม็กนะครับไม่มีรอยเบียดรอยขูดเบรกหน้าได้มาเป็นดิสเบรกเรียบร้อยแล้วโครงสร้างด้านใน เหมือนผมมารีวิวแบบ rerun อีกรอบเลยนะครับโครงสร้างด้านในพี่ๆดูเลยนะครับตัวโช้คสปริงรอยแต้ม QC ยังมีให้เห็นอยู่โครงสร้างผมรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากับสีแน่นอนกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว เป็นแบบ LED ด้วยนะครับ เป็นแบบ LED ด้วย แบบนี้ สวยงาม กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงนี้นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเปลี่ยนรับรองได้โครงสร้างเดิมไปใช้งานแน่นอนหลังคารอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีด้านหลังมี shark fin มาให้เรียบร้อย ดีไซน์นะครับตรงกระจกก็จะเป็นโครเมียมตัด รอบคันเลยนะครับมือเปิดประตูก็เป็นแบบโครเมียมแล้วก็มีปุ่ม Smart Entry มาให้ด้วยกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless มีปุ่ม Engine Start Stop มาให้เรียบร้อยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับภายในเนี่ยฟังก์ชันเหลือล้นมากๆเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในสักครู่หนึ่งขอไล่เรียงโครงสร้างก่อนเพราะว่าอาจจะมีบางท่านนะครับเพิ่งจะมาดูคลิปนี้ไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้มานะครับให้ดูหัวน็อตเลยสวยๆใสๆนะครับไล่เรียงจนมาถึงด้านล่าง พี่ๆดูสี body ได้เลยนะครับสวยใหม่มากๆนะฮะรวมไปถึงแผ่นเพจสีเขียวๆแบบนี้ นะฮะเพจแท้เพจเดิมนะครับเลขตัวถังตรงกับหน้าเล่มแน่นอนแล้วก็หัวน็อตฝั่งเสาบีต่างๆใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับในเขตกรุงเทพก็แวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับแต่แนะนำให้จองมาก่อนนะพี่ๆนะเพราะว่าคันนี้ผมว่าไปไวเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ผมอยู่ที่มีนบุรีนะครับซอยเสรีไทย68แยกที่1ใครที่สะดวกเดินทางมาก็มาได้เลยนะครับโทรนัดกับเต้แล้วก็ เข้ามาได้เลยนะครับตามเวลาที่คุยกันไว้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวพาดูรอบคันเลยสำหรับคันนี้ ใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับบอกเลยว่าไม่ต้องลังเลหยิบมือถือขึ้นมาโทรหาผมได้เลยบอกว่าเต้ขอจอง Accord G9 หน่อยที่ราคา 399,000 นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยด่วนๆนะฮะอ่ะมาด้านหลัง โครงสร้างสวยงามรอบคันแบบนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงได้รถเกรด A ไปใช้งานแน่นอนผมไม่มีย้อมแมวนะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีไม่มีแน่นอนนะครับไล่เรียงให้ดูโครงสร้างทั้งหมดแบบนี้และที่สำคัญภายในเนี่ยโคตรใหม่โคตรสวยเลยเดี๋ยวพาไปดูสักครู่หนึ่งนะครับมาดูแผงประตูหน่อย ดีไซน์จะคุมโทนนะครับเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยลายไม้ต่างๆแบบนี้นะครับ ก็ความเป็น Accord นะฮะจะมีความเป็น luxury นิดหน่อยไม่นิดหน่อยแหละเยอะเลยนะครับอ่ะม่านมือมีมาให้ซ้ายขวาในส่วนของด้านหลังนะครับจะเป็นม่านไฟฟ้านะตรงนี้จะเป็นม่านไฟฟ้านะครับมาดูโครงสร้างล้อหลังหน่อยสเปคเดียวกับล้อหน้าเลยนะครับได้ดิสเบรกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ย ตัวโช้คสปริงพี่ๆดูได้เลยนะครับไม่มีรอยรั่วซึมของของเหลวแต่อย่างใดใหม่มากๆนะครับใหม่มากๆอ่ะเดี๋ยวถอยมานิดนึงนะครับมาดูบั้นท้ายกันหน่อยไฟท้ายได้เป็นแบบ LED สวยๆนะครับเส้นเดียวตรงๆนะครับเป็น LED แบบนี้นะครับ แบตที่เป็น Accord นะครับ แล้วก็ iVTEC โลโก้ Honda อยู่ครบ เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ 2 ตำแหน่ง รวมไปถึงกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วคันนี้แท้เดิมโรงงานนะครับ ด้านท้ายสวยมากนะครับ สวยมากทะเบียน 9099 พี่ๆ หยิบมือถือโทรมาหาผมได้เลยด่วนๆ ผมบอกเลยคันนี้ตอนนี้ด่วนๆนะครับ โทรมาช้าผมว่า ติดจองแน่นอนนะฮะ โทรมาหาผมก่อนนะครับ ก่อนคลิปจะจบพี่ๆ ม่านหลังซ้ายขวาผมแจ้งไปแล้วเนาะแล้วก็แผงประตูเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบบุนุ่มมานะครับ จะเป็น soft นะพี่ๆ ก็ตามสไตล์ Accord แหละครับ วัสดุค่อนข้างดี ภายในได้เป็นเบาะหนังสวยๆ แบบนี้ ด้านหลังก็หัวหมอน 3 ใบถอดได้นะครับ ให้พี่ดูคุณภาพเบาะได้เลยนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีขาด แล้วก็เดินด้ายสีขาวมาแบบนี้นะฮะแผ่นรองผ้ายางต่างๆ อยู่ครบ แอร์หลังมีมาให้ ดีไซน์เป็นลายไม้ แล้วก็กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้นะครับ2ฝั่ง 2ตำแหน่ง ตัวปรับเบาะไฟฟ้าตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีอะไรที่ชำรุดสูญหายเลยสำหรับคันนี้ ใหม่มากๆ สวยมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันหน่อยดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรให้ใช้งานบ้างสำหรับคันนี้นะครับ โทรมาก่อนได้ก่อน 399,000 นะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 นิดๆนะครับ โทรมาก่อนอยู่ที่เครดิตนะพี่ๆนะ โทรมาคุยกันนะฮะสำหรับท่านใดที่คิดว่าตัวเองมีเครดิตนะครับ ผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นรถปีลึกขนาดนี้ แต่ว่าผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้ 4.29 นะครับ 4.29 ที่ 6 ปี โทรมาได้เลยนะครับ อ่ะด้านหน้าที่พักแขนตรงนี้เป็น soft touch เหมือนกัน ด้านข้างด้วยนะครับ แล้วก็ตรงมือเปิดประตูตรงนี้นะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้คนขับ ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้า มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับ เบาะหน้าไฟฟ้า 8 ทิศทาง memory seat 2ตำแหน่ง นะครับ ให้มาครบแล้ว ให้ดูเบาะก่อนนิดนึง สวยมากนะครับ ไม่มีตำหนิเลยเบาะ นะครับ stitching ไม่มีขาดเลย ใหม่มากๆ เบาะเป็นสีดำนะครับ แผงคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ Econ Mode มีมาให้ Traction Control มีมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดีไซน์คอนโซลด้านหน้าภาพรวมทั้งหมดจะเป็นลายไม้ พวงมาลัยไม่มีลอกล่อนนะครับ Cruise Control มีมาให้ ฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยนะครับ รับสายวางสายอะไรต่างๆ ไฟหน้าก็ได้มาเป็นแบบอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับ ปัดน้ำฝนก็อัตโนมัติ ถือว่าให้มาครบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาติดเครื่องนิดนึงดีกว่าจะได้ดู ภาพรวมด้วยว่าสวยงามน่าใช้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องนิดนึงนะพี่ๆอ่ะปุ่ม Engine Start Stop มีมาให้สีแดงแบบนี้นะครับ ติดเครื่องเรียบร้อยนะครับผมเลขไมล์อย่างที่ผมแจ้งไป 150,000 โลนะครับสำหรับ Accord G9 คันนี้ 399,000 ฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ยอดจัดอยู่ 500,000 เลยนะครับยอดจัดอยู่ 500,000 เลยก็ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 นะครับพี่ๆโทรมาด่วนๆ พวงมาลัยผมแจ้งไปแล้วเนาะรับสายวางสายได้สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับแล้วก็ตัวดีไซน์คอนโซลกลางนะครับจะมีจอ 2 ตัวนะจอด้านล่างเป็นจอแบบ touch screen นะครับพี่ๆส่วนจอด้านบนเนี่ยเป็นจอ MID นะครับเอาไว้ดูค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับเอาไว้ดูค่าเฉลี่ยต่างๆ ของรถผ่านหน้าจอตัวกลางตัวนี้ได้เลย นะครับอ่ะเดี๋ยว ถัดลงมาด้านล่างผมให้ดูกล้องถอยนิดนึงดีกว่า กล้องถอยมีมาให้แสดงอยู่ด้านบนนะครับมี guideline มาให้นะพี่ๆนะ มี guideline มาให้ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นวิทยุนะครับวิทยุ ตรงนี้จะเป็นวิทยุแบบ touch screen ก็ดีไซน์มาค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็ในส่วนของ แอร์เนี่ยได้มาเป็น auto นะครับแอร์ auto ตรงนี้เป็น Dual Channel สามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยมีการติดเครื่องเสียง Pioneer มาให้ด้วยแบบนี้นะครับ ดีไซน์ภาพรวมก็สวยงามน่าใช้ปุ่มนี้จะเป็นม่านหลังนะพี่ๆนะม่านไฟฟ้านะครับ คอนโซลด้านหน้าอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนจะไปดูห้องเครื่องกันสวยมาก 399,000 พี่ๆนะครับได้ Accord ไปใช้งานฝากเอาไว้ด้วยดูเบาะหน้าอีกนิดนึง เบาะผู้โดยสารตอนหน้าก็ใหม่นะครับแล้วก็ตัวกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับให้มาครบมากๆเลยสำหรับ Accord คันนี้ผ่อนแค่ 7,000 ออปชั่นฟังก์ชันขนาดนี้พี่ๆลองตัดสินใจกันดูนะฮะว่าถูกใจหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง 399,000 ครับพี่ๆสำหรับ Honda Accord G9 ปี 2013 ผมบอกเลยว่าใครที่โทรมาเนี่ย คุ้มแน่นอนนะครับยกหูมาเสียตังค์แน่นอนนะครับเตรียมตังค์ไว้เลย 3,000 5,000 เอามาจองนะครับอ่ะสำหรับ Honda Accord ก็ฝากระโปรงหน้านะครับสามารถเปิดมือเดียวได้แบบนี้เลยเป็นผู้หญิงใช้ก็สามารถเปิดห้องเครื่องเพื่อ service เติมน้ำปัดน้ำฝนอะไรต่างๆได้เพราะว่าเขามีในส่วนของโช้คอัพมาช่วยอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมเปิดมือเดียวก็ค่อนข้างง่ายนะฮะอ่ะขอไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับ เครื่องยนต์แล้วกันนะฮะพามาดูโครงสร้างดีกว่าเพราะว่าพี่ๆหลายท่านซื้อรถมือ2ก็น่าจะมีความกังวลใจนะครับแต่ว่าผมจะพามาดูให้สบายใจกันนะครับหัวน็อตฝาหน้านะครับดูได้เลยใสๆแบบนี้นะครับ อ่ะ รอยซิลิโคนใหม่ๆแบบนี้นะครับเดิมโรงงานแน่นอนแบนๆแล้วก็นิ่มจิกเข้าสำหรับฝากระโปรงหน้านะครับแผ่นกันความร้อนพี่ๆดูได้เลยใหม่มากนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์รูกลมๆรูระบายความร้อนต่างๆจากลายผลิตนะครับกลมทุกเม็ดนะฮะถ้ายังไม่ชัดเจนติดต่อเข้ามานะครับมาดูที่บริษัทได้เลยสติกเกอร์มอก.นะครับแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆ จากลายผลิตอยู่ครบเลย เบ้าโช้คด้านหน้า นะครับ หัวน็อตฝากระโปรงหน้าทั้งสองข้างเลยนะครับไม่มีการแกะ แล้วก็รอยแต้มรอยปาดนะครับทางมะพร้าวให้พี่ดูแบบนี้เลย แท้เดิม Honda แน่นอนรอยสปอตต่างๆ ชัดเจนนะครับคานหน้า ตัวคานหน้าเนี่ยกิ๊บล็อกต่างๆนะครับไม่มีแตกหักเลย นะฮะอยู่ครบเลย แบบนี้ ร่องรอยการแกะของคานต่างๆก็ไม่มีให้เห็นนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ตรงนี้ถ้าพี่สนใจเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับถ้าเกิดว่าเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้ของเหลวผมถ่ายให้ไม่ต้องห่วงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะถ้าเกิดใครอยากดูละเอียดละเอียดผมมีอีกคลิปหนึ่งนะครับกดเข้าไปที่ช่องได้เลยผมถ่ายคันนี้ไว้รอบนึงแล้วก่อนที่จะติดจองไปแต่ว่าตอนนี้หลุดจองมาเรียบร้อยแล้ว 399,000 นะครับฟรีดาวจัดเต็มยอดจัดล้นๆผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 นะครับพี่ๆยกหูโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ตรงนี้นะครับด่วนๆเลยเบอร์ผม add ไลน์ได้นะแต่ไม่แนะนำให้ add นะครับเพราะว่าน่าจะไม่ทันโทรมาดีกว่านะครับรู้เรื่องกว่าสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆสวัสดีครับ